ฟินจิกหมอนทั้งประเทศ พระนางซีรีส์ดังใส่ชุดบ่าวสาวสละโสดแล้ว คืนนี้ วันที่ เก้า ธันวาคม หกสิบหก เดินทางมาถึง อี พี ศูนย์จุดหก กันแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ My Demon ผลงานของสองพระนาง คิมยูจอง คิมยูยุง และซงคัง ซองคัง เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีคอมเมดี้ เรื่องราวเกี่ยวกับ โดโดฮี คิมยูจอง ทายาทตระกูลชโบที่นิสัยร้ายกาจราวกับปีศาจ ขยันสร้างศัตรูไว้รอบตัวและ จองกูวอน ซงคัง ปีศาจที่สูญเสียพลังไป ทั้งคู่ต้องเข้าสู่การแต่งงานตามสัญญา ซึ่งล่าสุดมีการปล่อยภาพโปรโมท อี พี ศูนย์จุดหก ถึงฉากการแต่งงานระหว่างโดโดฮี คิมยูจอง จองกูวอน ซงคัง ทั้งคู่ปรากฏตัวด้วยลุคบ่าวสาวสวยหล่อวิชวลทั้งคู่ เปล่งประกายมากๆ เป็นอีกหนึ่งซีนที่แฟนซีรีส์ต่างตั้งตารอกันไม่น้อย พร้อมร่วมลุ้นร่วมติดตามคืนเข้าหอไปพร้อมกัน